คุณเอ็มบอกว่าหน้าแก้มหน้าน้อยต้องเติมประมาณกี่ซีซีคะคุณหมอ
หน้าแก้มน้อย คือต้องดูว่าหน้าเล็กหน้าน้อยหน้าเล็กหน้าใหญ่
อ่า
ถ้าหน้าเริ่มแต่ปูอาจใช้ประมาณ3 ซีซีนะหน้าแก้มอ่ะ
อืม
ถ้าหน้าประมาณปูคือหน้าใหญ่หน้าเล็กว่ะ หน้าประมาณปูอ่ะประมาณปูก็คือความกว้างน่าจะประมาณที่20อ่ะ20
อืม
17เซนนะประมาณไปถือว่ามันแล้วแต่คนเอาว่าต้องจับดูบางทีดูเหมือนใช้น้อยแต่เวลาปูจับลงไปอ่ะเฮ้ยฐานกระดูกไม่มีเลยว่ะ
อ่ะ
มันก็เพิ่มมานิดนึง
ถูก
แค่นั้นเองเอางี้ลองจับเองดูก็ได้ว่าประมาณเหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญบาทหนึ่งอ่ะประมาณ1 ซีซี
อืม
ถ้ากดลงไปแล้วมันขาดเยอะก็อาจจะสัก2
อืมอืม
หรือถ้ายังไม่แน่ใจก็เติม2ก่อนก็ได้นี่ก็ทำไปดูกระจกไปบอกหมอเขาเพราะว่าที่อื่นเขาก็มีฟิลเลอร์เป็น10 ซีซีอยู่แล้วเราก็ซื้อทีละ1ทีละ2แล้วเติมไปดูกระจกไป
อืม
ถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็เอาแค่นั้นก่อนแล้วก็กลับบ้านไปดูว่าชอบไหมชอบก็มาเติมเพิ่มไม่รีบ
อืม อ่า
มันจะมีแค่จุดเดียวที่อยากให้เติมทีเดียวให้จบก็คือหน้าผากเพราะมันเจ็บ
อืมอืมอืม
แต่จริงๆเรื่องการทำฟิลเลอร์ไปแล้วเติมอีกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แค่ไม่ใช่แบบ1 ซีซีแล้วกันอาทิตย์หน้ามา1 ซีซีแล้วกัน
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นการเสี่ยง
เออ
เจ็บไม่มีประโยชน์แล้วก็การที่เราเอาเข็มเข้าหน้าไปทีเนี่ยโอกาสน้อยมากที่ติดเชื้อแทบไม่มีเคสติดเชื้อเลย
อ่ะ อืม
ไม่ใช่แทบไม่มีเคสติดเชื้อเลยที่เรา แต่จะเสี่ยงทำไมอะโอกาสมันน้อยมากแต่มันก็ไม่ควรมีใช่ไหม
อืม ใช่